เปิดใจหมวดหม่ำเหมือนยันชื่อ ชีวิตจริงเป็นครูขวัญใจเด็กๆ แถมฝากอำตลกดัง จากกรณีไวรัลคลิปของสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ที่เผยภาพบรรยากาศตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในเทศกาลสงกรานต์ ปรากฏว่ามีนายตำรวจนายหนึ่งหน้าตาคล้ายหม่ำจกมกอย่างกับฝาแฝดจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล ผู้สื่อข่าวสอบถาม ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์ หรือหมวดหม่ำหนองสองห้องบุรีรัมย์บอกว่าปกติจะมีคนมาทักประจำ ชาวบ้านบางหมู่บ้านที่ไม่เคยเห็นตน ไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจคิดว่ามาถ่ายทำหนัง โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาร่วมทำบุญในหมู่บ้าน แต่ละคนเห็นต่างเข้ามาขอถ่ายภาพเป็นจำนวนมาก หมวดหม่ำเล่าอีกว่า ตนเองเป็นครูสอนต่อต้านการใช้ยาเสพติดในโรงเรียน ได้รับมอบหมายให้ไปสอนโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง นักเรียนทุกคนชอบ เพราะบอกว่าเป็นพี่หม่ำมาสอนสำหรับชีวิตส่วนตัวหม่ำระบุเป็นคนรักลูกรักเมียมากเหมือนหม่ำจกมก โดยตำรวจหม่ำที่บุรีรัมย์อำทิ้งท้ายว่าตนนั้นไม่เคยไปเชียงราย
ฮะ
54ครับพี่
50
ไม่รีบ
งั้นติดต่อเลย
อยู่ในสายแล้ว
เลย
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมวด
พี่มามสวัสดี
มันไม่ใช่มัมที่นี่
เฮ้ยพี่มามอยู่นี่พี่มาม
มันไม่ใช่มัม
ไปเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
โอ้โหฟันไปหมดแล้ว
ฟันเหรอโอ้โหตัวกินเหล้าเยอะกูดูแล้วเนี่ย
เหมือนจริงหรือเปล่าขอโทษนะคะเอาผู้หมวดคะถอดหมวกได้ไหมคะขออนุญาตค่ะเพราะว่าพี่หม่ำก็ถอดหมวกขอดูหน่อยโอ้โห
โอ้โห
ไปเยอะเลยเว้ย
ไปเยอะเลยนี่ยังไม่60เลยไปขนาดนี้แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ๊ะหมวดประดิษฐ์ใช่ไหม หมวดประดิษฐ์ใช่ไหม
ครับ 54ครับพี่
ฮะ
54ครับพี่
เอ๊ะ
54
54ครับ
54
54แล้ว
54ไปขนาดนี้แล้วอ่ะ
ครับผม
เอ
น่าจะไม่เหลือแล้วครับ
อไม่เหลือแล้วล่ะใช่อันนี้
60 น่าจะไม่เหลือ
หมวดประดิษฐ์ใช่ไหม
หมดประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
หมวดประดิษฐ์แม่นมอ
ก็ได้ยินไม่ก็ดี
ครับ
หมวดประดิษฐ์นะร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์
ครับผม
อยู่ที่ไหนอยู่อำเภอไหน
ครับ เมืองโรงพักหนองสองห้องบุรีรัมย์ครับ
หนองสองห้องบุรีรัมย์
อ๋อไปเยี่ยม
นี่
ครับผม
ลูกที่เชียงรายบ้างเนอะ
คนละคนละ คนละคนละ
ผมไปเชียง
ไปที่เชียงรายเคยไปบ้างไหมคะ
ผมไม่รู้จักจังหวัดเชียงรายครับ
โอ้แต่ว่ารู้จักจังหวัดรู้จักอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยไป
ครับไม่เคยไปครับครับพี่ครับ
เออ เป็นเล่นบอลด้วยใช่ไหมมันต่อครึ่งควบลูกแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
หัวเขาเปิด
แต่เล่นบอลด้วยนี่ขึ้นมาปั๊บต่อแล้วครึ่งควบลูกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เลย ไม่ใช่นั่นหัวเขาเปิดมา
อ๋อเหรอ
จีบไหมคะจะจีบเข้าไปหนังเรื่องเราหรือเปล่า
มาเล่นหนังมาเล่นหนังมาล่ะ
สวัสดี
ที่พาไปนอนสักคืนที่บ้าน
สวัสดีครับ อยาก
อะไรนะ
อยาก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 ไปหาพี่อยู่ครับ
เออเห็นว่าเคยมาหาผมครั้งหนึ่งที่เล่นสงกรานต์บุรีรัมย์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ครับตอนนั้นผมอยู่เมืองปทุมพี่เคยไปถ่ายหนังไอ้นวลนางข้างเคียงอะไรผ่านโรงพักเมืองปทุมตอนนั้นเคยคุยกับพี่ครับ
โอ้โหนานมากเลย
โอ้ตอนนั้นที่จับลูกหม่ำป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมึง
อ๋อ
จับลูกมึง เออ เออเออเอออยู่หนองสองห้อง
ครับ
เออเออเออ
อ่า
แล้วไม่ต้องมาบ้านไม่ต้องมาบ้านผมนะไม่ต้องมานะ
ทำไมอะก็มาดิ
ไม่เดี๋ยวเมียกูหลงคนนะนี่ เดี๋ยวเมียกูหลงคนนี่ซวยเลยทีเนี้ย
จุงมือ
ถ้าเกิดพี่มีอะไรกับเมียกูที่ซวยเลยทีเนี้ย
เอ้ยไม่มีไม่มีมาเที่ยวบ้านมาเที่ยวบ้านมานอนสักเดือนหนึ่ง
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วเมียกูเป็นคนเห่อดาวด้วย
ผมมีเครื่องแบบใช่ไหมคะ
เออชอบดูเครื่องแบบ
ถึงว่าเห็นไก่ย่างห้าดาว
วันนั้นวิ่งตามวิ่งตามมันนึกว่าตำรวจไง
เป็นไร
รปภ
มีดาวด้วย
ไอเวนเออรปภเนี่ยไอ้นี่กระบะใส่ดาวรปภที่ว่าคอย
เออแต่หน้าเหมือนจริงอะ
ในความของพี่โหน่งนะคะคนใกล้ตัว confirm ที่ว่าแบบ100%อ่ะเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเออพี่คนเนี้ยเหมือนหม่ำมากกว่า คนเนี้ยไม่ใช่
แล้วพี่หม่ำอะคะเจ้าตัวเองอะคะมองว่าส่วนของเนี่ยหมวดประดิษฐ์เนี่ยค่ะเหมือนพี่หม่ำเท่าไหร่ยังไง
ถ้าเราไม่ยิ้มเนี่ยก็จะเหมือนมากเลย
ลองไม่ยิ้มลองไม่ยิ้ม
เราไม่ยิ้มเราไม่ยิ้มจะเหมือน
เราไม่ยิ้มเลยพี่
เออ
เดี๋ยวไม่เราไม่ยิ้มไม่ต้องยิ้มเออ
เออเหมือนว่ะ
เหมือนนี่เหมือนแต่ว่าไอ้ครึ่งควบลูกนี่จะไม่เท่าไหร่
อุ้ยเหมือนมากเลยอะ
โอ้ย
อืม
ก็เป็นการชักชวนการเล่นภาพยนตร์สดๆกันแบบนี้เลยนะคะสรุปว่าหมวดประดิษฐ์ say yes ไหมคะมาเล่นด้วยกันไหมกับพี่หม่ำ
อยากไปเล่นอยู่ครับ
ลานายก่อนเนาะเดี๋ยวเราลานายก่อนเนาะมีวันข้าราชการวันพักเนาะ
เออบอก เออบอกผู้การบุรีรัมย์เลยบอกเลย บอกว่าบอกผู้กำกับหนองสองห้องก็ได้ผู้กำกับหนองสองห้องว่าเดี๋ยวเรามาเล่นหนังกับพี่หม่ำก่อนแป๊บหนึ่ง
แล้วพี่หม่ำล่ะคะพูดถึงความรู้สึกหน่อยแล้วกันที่เราได้เจอคนหน้าเหมือนเราขนาดเนี้ย
ไม่เพิ่งกลับจากต่างประเทศไงมาถึงเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งนอนตื่นมาก็
อ่า ค่ะ
มีคนส่งมาแต่เช้าแหละเพราะว่าหน้าคล้ายตลกดังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มองดูมองเผินๆคือใช่เลยคือใช่เลยนะคือมองแป๊บหนึ่งคือใช่เลย
แต่จริงหน้าแบบพี่มันก็เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่มีมีสองคนนี่แหละ
เยอะ
มีสองคนนี่แหละ
แต่อันนั้นไม่ค่อยคล้ายแต่อันนี้ใช่
อันนี้ใช่
ใช่เลยนะคะ
อ่า
ในส่วนของพี่หมวดประดิษฐ์เนี่ยค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้คุยกับพี่หม่ำสดๆแบบนี้และพี่โหน่งด้วยอยากมีอะไรอยากจะบอกพูดถึงความในใจหน่อยแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ก็ดีใจครับพอ <coughs> พี่หม่ำมีมอบแต่ให้แต่ความสุขของคนครับไม่เคย ไปตรงไหนมีแต่ความสุข
แต่ชัดจะกลัวไปแล้ว เสียงหัวเราะไปแล้ว
เอ๊ะดู หนักขี้เล่นเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ค่ะและพูดถึงพี่โหน่งหน่อยค่ะวันนี้ก็เป็นการคุยกันครั้งแรกเลยนะ
เดี๋ยวเชิญด้วยนะเชิญมาเล่นหนังด้วยนะ
พี่นงสวัสดีครับ ครับก็เห็นแต่ในทีวีน่ารักครับ
ขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะหมวดเดี๋ยวยังไงถือว่าเป็นการเจอครั้งแรกเดี๋ยวเราจะพูดคุยเพิ่มเติมนะบ๊ายบายโบกมือก่อนบ๊ายบายค่ะ
ซื้อตั๋วเครื่องบิน